รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหายดูกันอย่างดีเลยดูกันอย่างเดียวปิดกั้นกันมองเห็นเลยบิ๊กโจ๊กก็ฟ้อง คุณสนธิเป็นคดีอ่านะเรื่องบิ๊กโจ๊กก็เห็นว่าบิ๊กโจ๊กหรือลูกน้องในมีการฟ้องร้องอะไรกับคุณสนธิ เรื่องการนำเสนอข่าวนะฮะก็ว่ากันไปนะนะเออนะก็ฟ้องเรื่องคดีหมิ่นประมาทนะ บิ๊กโจ๊กฟ้อง คุณสนธิข้อหาหมิ่นประมาทกรณีนำคลิปเสียง เอ่อที่บิ๊กโจ๊กคุยกับบิ๊กปปช มาตัดต่อ นะครับ นะครับมาตัดต่อนะครับทำให้บิ๊กโจ๊กเสียหายคนก็เข้าใจว่าบิ๊กโจ๊ก กับบิ๊กปปชเนี่ยสนิทกัน นะวิ่งได้เคลียร์ได้อะไรทำนองนั้นนะ อันนี้ก็เป็นข้อกล่าวหาของคุณโจ๊กที่ฟ้องคุณสนธิคุณสนธิก็อ้างว่าสิ่งที่เขาทำนั้น เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะเป็นเรื่องของ บุคคลสาธารณะอีกคนหนึ่งเป็นปปชอีกคนหนึ่งเป็น อ่าอีกคนหนึ่งเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะมีพฤติกรรมที่ น่าสงสัยอะไรก็ว่าไป อาจจะมีความสัมพันธ์อันดีกันและอาจจะมีการวิ่งเต้นล้มคดีหรือไม่อะไรต่างๆเขาก็อ้างว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนก็ดูกันแล้วครับระหว่าง สนธิกับ คุณโจ๊ก ที่ฟ้องคดีหมิ่นประมาทเอาคลิปเสียงคุณโจ๊กมาเนี่ยมาตัดต่ออะไรเนี่ย ตามข้อกล่าวอ้างกล่าวหาเนี่ยใครจะผิดจะถูกก็รอกันไป นะครับ คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนนะ ไม่ว่าคลิปเสียงหรืออะไรต่างๆสามารถเผยแพร่ได้แต่ถ้ามันไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน อันนี้ก็เผยแพร่ไม่ได้หรือมันเป็นการตัดต่อใส่ร้าย นะหรือเอามาบางช่วงบางตอนทำให้คนเข้าใจผิดอันนี้มันก็มีความผิดดังนั้นคดีนี้ใครผิดใครถูกผมไม่รู้หรอกแต่ผมขออนุญาตพูดกลางๆนะนะครับนะตอนนี้พูดกลางๆแล้วกัน ถ้าคุณสนธิพิสูจน์ได้ว่าคลิปเสียงคุณโจ๊ก คุยกับปปชหรือใครก็แล้วแต่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะเพื่อป้องกัน การวิ่งเต้นล้มคดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าเกิดพิสูจน์ไม่ได้ก็มีความผิด หรือตัดต่อกันแกล้งจงใจใส่ร้ายอันนี้ก็อาจจะมีความผิดก็ต้องว่ากันไป นะก็คนที่ตัดสินว่าใครผิดใครถูกคือศาลไม่ใช่ผม อันนี้ก็ให้ความรู้นะครับระหว่างสองคนนี้นะครับ เอ่อนะตอนนี้ ตอนนี้นะครับ เอ่อนะทั้งฝ่ายคุณโจ๊ก และก็ฝ่ายคนอีกฝ่ายตรงข้ามก็เป็นตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีสองก๊กสองเหล่าก๊กคุณคุณโจ๊กกับก๊กของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ก็ทะเลาะกันหนักฮะ ฝ่ายที่เขามีอำนาจอยู่เขาก็แจ้งคงแจ้งความคุณโจ๊ก คุณโจ๊กก็เคยแจ้งความพวกเขา นะผมว่าดีนะแจ้งกันไปแจ้งกันมานะครับ ไม่ว่าคุณโจ๊กหรือฝ่ายที่มีอำนาจอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะแจ้งความกันเยอะๆเลยครับ ใครผิดก็ให้แม่งติดคุกไปนะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่ากันตามพยานหลักฐานนะไม่ต้องมาสู้คดีกันผ่านมือถือ การสู้คดีกันผ่านมือถือไม่ช่วยอะไรได้ครับ นะถ้าถ้ามีหลักฐานว่าคุณโจ๊กฟอกเงินถ้ามีหลักฐานว่าคุณโจ๊กเอี่ยวพนันออนไลน์คุณโจ๊กก็ติดคุก แต่ถ้าไม่มีหลักฐานตำรวจไปกลั่นแกล้ง ตำรวจที่ไปแจ้งข้อหากลั่นแกล้งคุณโจ๊กก็ติดคุกผมว่าดีนะแฉกันเยอะๆนะ ผมอยากให้ทั้งคุณโจ๊กและฝ่ายตรงข้ามคุณโจ๊กเนี่ยคู่กรณีสำนักงานแฉแม่งเยอะๆประชาชนได้ประโยชน์ นะ นะใครทำผิดแม่งก็ต้องติดคุกไปรับเวรรับกรรมกันไปการดำเนินคดีก็ตามพยานหลักฐานล่าสุดล่าสุดก็มีการปล่อยคลิปเสียงนะ นะและตำรวจระดับ ในสิบหรือในดาบที่เป็นผู้ต้องหาคดีพนันออนไลน์หนึ่งในแปดก็ออกมาเอาคลิปมาปล่อยเหมือนกันก็ผัดกันปล่อยครับสนธิก็ปล่อย ตำรวจในสิบที่ก็ปล่อยครับปล่อยคลิป เป็นเสียงสนทนาระหว่างพนักงานสอบสวนกับตำรวจคนนี้ซึ่งเป็นผู้ต้องหาว่า นะขอให้พูดความจริง นะพูดความจริงเกี่ยวบิ๊กโจ๊กว่าบิ๊กโจ๊กมาเกี่ยวข้องอะไรสั่งการหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์ฟอกเงินบิ๊กโจ๊กมาสั่งการไหมถ้าพูดความจริง ก็จะกันไม่เป็นพยาน นะครับถ้าพูดความจริงจะกันไม่เป็นพยาน ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับการที่พนักงานสอบสวนเนี่ย มาบอกให้ผู้ต้องหาพูดความจริงเนี่ยถามว่ามีความผิดไหมไม่มี นะ นะครับถ้าพนักงานสอบสวนบอกให้ผู้ต้องหาคนหนึ่งลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะให้พูดความจริงแล้วจะกันไม่เป็นพยาน นะการที่บอกให้พูดความจริงไม่มีความผิด แต่ถ้าบอกให้กลับคำให้การ นะเขาให้การอย่างหนึ่งแล้วบอกให้กลับคำให้การใหม่อันนี้อาจจะมีความผิด นะครับนะเพราะตามกฎหมายเนี่ยคุณจะไปชี้นำจะให้เขากลับคำให้การไม่ได้ อันนี้มีความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแน่นอนปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะครับไม่ได้เลยนะ แล้วก็การที่คุณจะไปบอกพยานว่า นะถ้าคุณให้ตามให้การตามความจริงจะการไม่เป็นพยานเนี่ยผมดูมันไม่เข้าท่านะมันจะทำให้พยานปากนี้ไม่มีน้ำหนัก เพราะมันเป็นพยานที่อ่ามันมีการต่อรองให้ เอ่อให้ใส่ร้ายหรืออะไรบุคคลอื่นหรือเปล่าอันนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องระวังมันก็ดูแปลกๆอยู่นะ แต่ปรากฏว่าลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ย เขาไม่เอาด้วยเพราะอัดเสียงไว้แล้วเขามาปล่อยทางสื่อมวลชนตอนนี้ก็ปล่อยคลิปกันนะแต่พนักงานสอบสวน ก็ไม่ควรนะครับที่จะไปบอกผู้ต้องหา นะ ในลักษณะที่ว่าจะให้การไม่เป็นพยานเนี่ยมันมันดูไม่เหมาะสมที่ผ่านมาศาลฎีกาก็บอกว่าถ้ามีการซัดทอดบุคคลอื่น นะครับแล้วก็มีข้อต่อรองว่าการไม่เป็นพยานเนี่ยส่วนใหญ่พยานปากนี้ไม่มีน้ำหนัก เพราะเป็นมันเป็นพยานที่เกิดขึ้นจากการให้คำมั่นสัญญาว่าคุณจะ คุณไม่ต้องติดคุกแต่คุณต้องให้การซัดทอด คนนั้นคนนี้หรือซัดทอดบิ๊กโจ๊กอันนี้ก็ ลักษณะนี้อาจจะดูแปลกๆและไม่เหมาะสมหน่อย นะแต่การบอกให้พูดความจริงไม่ผิด แต่บอกการเป็นพยานเนี่ยมันดูจะยังไงมันเหมือนการต่อรองคำมั่นสัญญาอันนี้ก็ระวังหน่อยนะพนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะติดคุก นะครับการที่พนักงานสอบสวนถึงขนาดโทรศัพท์บอกผู้ต้องหาคนหนึ่งเนี่ยให้พูดความจริงแล้วจะกันพยานแสดงว่าพยานหลักฐานที่จะเอาผิดบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันไม่แน่นหรือเปล่า นะถ้าพยานหลักฐานมันไม่แน่นก็ต้องถึงขนาดต้องทำอะไรแปลกๆหรือเปล่าก็ว่ากันไปครับ ว่ากันไปก็ดูนะครับว่าใครจะติดคุกใครทำผิดใครเอี่ยวพนันออนไลน์ใครฟอกเงินก็ผมอยากให้แม่งติดคุกให้หมดนะไม่ว่าฝ่ายไหนนะ นะเพราะว่าคนพวกนี้ไม่ดีชั่วช้าทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตำรวจไซเบอร์ตำรวจหน่วยงานไหนหรือใครแล้วแต่นะถ้าทำผิดนะผมอยากให้ติดคุกมา อยากให้ติดคุกเพราะมันจะได้รับกรรม พนันออนไลน์เนี่ยทำลายเด็กทำลายเยาวชนทำลายครอบครัวเยอะแยะมากมายทุกวันนี้เปิดมือถือมามีแต่พนันออนไลน์ตำรวจไซเบอร์ทำอะไรบ้างครับ เออก็ฝากตำรวจไซเบอร์ทำอะไรบ้างพนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองเลย คุณมีหน้าที่ปราบปรามเนี่ยอย่าปล่อยมันไว้ นะส่วนตำรวจไซเบอร์จะรับเงินรับทองหรือไม่เนี่ยมันไม่มีหลักฐานเนี่ยไปกล่าวหาเลื่อนลอยก็ไม่เป็นธรรมต่อตำรวจไซเบอร์แต่ตำรวจไซเบอร์เนี่ยปล่อยให้มีเว็บพนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมืองครับ นะผมไลฟ์สดอยู่ยังมียังมีพวกพนันออนไลน์เข้ามาโฆษณาเลยนะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะครับตำรวจไซเบอร์นะ ฝากผบตรด้วยดูแลตำรวจไซเบอร์ ดูแลด้วยให้จับบ้าง อย่าปล่อยมันเยอะไปเยาวชนเด็กเด็กติดงอมแงมนะ บุคคลในครอบครัวติดการพนันเงินแทนที่จะมาเลี้ยงครอบครัวก็ไปเล่นการพนันหมดจริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยแชร์ช่วยอะไรพิมพ์แสดงความคิดเห็นไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รายการจะเป็นปากเป็นเสียงแบบผมที่แม่งแทบจะไม่มีแล้วในประเทศไทย แม่งมีแต่รายการยอรัฐบาลยอหน่วยงานราชการ นะครับ นะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะ มีอะไรที่น่าสนใจครับ อืม อืม นะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวนะครับ นะนายมอสจักรพันธ์หนุ่มวัยยี่สิบหกพระเอกละครคุณธรรม ค่ายดังละครคุณธรรมเล่นบทร้ายในชีวิตจริง ตีสนิทหญิงสาวแล้วแอบถ่ายคลิปขณะมีความสัมพันธ์ จากนั้นขอยืมเงินพอเหยื่อไม่ให้ส่งคลิปลับข่มขู่สารภาพกับตำรวจถ่ายคลิปเหยื่อเป็นร้อยรายอ้างเอาไปดูเอง โอ้น่ากลัวเนี่ยมาจากน้องสัญลักษณ์ขาวอ้อย นะครับเขาโพสต์นะครับ น่ากลัวนะครับเนี่ยใครมีผัวมีอะไรชอบถ่ายคลิปก็ต้องระวังนะ นะเดี๋ยวเวลาเลิกกันแม่งก็เอาไปปล่อยทางโซเชียลเนี่ย นี่โทษหนักนะครับพวกนี้พรบคอมก็ห้าปีนะ นะ เผยแพร่วัตถุลามกกฎหมายอาญาก็อีกสามปี นะครับเนี่ยร้ายแรงนะครับคดีพวกนี้ ส่วนใหญ่ศาลไม่รอการลงโทษหรอก อืมร้ายแรงนะครับนี่ก็ฝากไว้เนี่ย ชื่อก็บอกคุณธรรมแต่ ทำเหมือนโจร นะครับไม่รู้จะว่ายังไงนะพี่น้องครับ เออนะอืม นะมันเดี๋ยวนี้มัน นะครับคนติดตามทนายคลายทุกข์นะฮะ อืม นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆก็โทรมาได้นะครับอ่า นะครับช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันแชร์เพจทนายคลายทุกข์ด้วยนะครับ อืมนะครับอืม นะว่ากันไปนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถามกันมานะครับไปดูแล้วมีอะไรวันนี้ก็มีเรื่องนี้แหละ ดังเลยข่าวนะ นะ สิริชัยขอเข้ามาแม่นุ่น บอกลูก ช่วยบอกลูกด้วยว่าพ่อตายไปแล้ว อืมนะครับ นายทอยผัวโอดขอเข้ามาเชื่อถืออะไรมันได้วะ อืม นี่ก็พวกยาบ้าครับสองเม็ดทำหลอน นะปีนเสาไฟฟ้า เสาแรกเพื่อแม่เสานี้เพื่อพ่อเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ยบ้ายาบ้าแม่งเยอะแยะหมดฝากรัฐบาลดูแลนะ คนแม่งหลอนกันทั้งประเทศ หลอนไปหมดเลยเนี่ย ก็ฝากนะรัฐบาลเพื่อไทยคนนี้แม่งหลอนมาแล้ว จับไอ้ทิพย์ลวงสาวจีนขืนใจอ่าขืนใจโอ้โหนี่เรื่องนี้แม่งก็ทำลายชื่อเสียงประเทศชาตินะ เราก็อยากให้คนจีนมาเที่ยวเมืองไทยแต่ปรากฏว่าอะไรนะ ไอ้ทิพย์ลวงสาวจีนขืนใจชิงทรัพย์จุดไฟเผาหวังฆ่าปิดปากหลังหลบหนีข้ามจังหวัดแฉประวัติก่อเหตุชิงทรัพย์สาวแคดดี้สนามกอล์ฟดัง นี่ก็นี่ก็คนพวกนี้ก็ไอ้ทิพย์นี่ก็ทำลายชื่อเสียงประเทศไทยนะครับ นะครับเนี่ยต้องยอมรับความจริงประเทศไทยนี่แม่งไม่ปลอดภัยจริงๆอ่ะคราวที่แล้วก็หญิงจีนก็โดนยิงกระบาลตายที่พารากอน อันนี้ก็ที่อะไรอ่ะพัทยา แหล่งท่องเที่ยวก็ไปเอาสาวจีนไปข่มขืนพอข่มขืนเสร็จก็จะไปเผาอีกโชคดีเขาหนีมาได้เนี่ยโดนจับได้นะ โอ้ย นะครับมันอะไรกันเนี่ย เอ้ยไม่